นี่นะครับก็คือแบบจำลองการเกิดหินแปรนะครับ อุปกรณ์ก็คือดินน้ำมันแบบแผ่นสามแผ่นนะครับ แล้วก็ดินน้ำมันแบบกลมครับ เอาไว้สอดไส้แบบนี้ครับ ก็มีสมุด มงคลชีวิตแบบหนานะครับ เพื่อเอาไว้ทับอันนี้ ทับดินน้ำมันให้กลายเป็นแบบนี้ครับ ก็วิธีการทำนะครับ เราก็จะปั้น ดินน้ำมันให้เป็นก้อนกลมๆเยอะๆเอาไว้นะครับ เพื่อสอดไส้ดินน้ำมันที่เป็นแผ่นๆครับ พอเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็แค่ หยิบ สมุดมงคลชีวิตนะครับ มาทับครับแบบนี้ครับ แล้วพอทับเสร็จมันก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ แล้วเราก็ไปหั่นเป็นแท่งๆ แล้วก็เราก็เอาไปลนไฟเพื่อให้เหมือนกับเหตุการณ์จริงที่สุด ครับ แบบนี้ครับกลายเป็นแบบนี้ครับ ก็ ดินเหนียวที่แต่ละสีนะครับ อันนี้นะครับ มันเทียบกับเหตุการณ์จริงก็คือ แร่แต่ละชนิดของในหินครับ ขอบคุณครับ
เอาอีกรอบนึง